มากันอีกหนึ่งคลิปนะครับ อันนี้เป็นอาการเสียของ เอส เอส ดี ที่เราเจอบ่อยนะครับ แล้วสามารถกู้ข้อมูลได้โดยส่วนใหญ่นะครับ แม้ว่าหลายๆคนจะบอกว่า เอส เอส ดี กู้ข้อมูลยากก็ตามนะครับ แต่เรามาดูกันว่าอาการนี้เป็นยังไง ทำไมมันถึงมีโอกาสกู้ข้อมูลได้ ก็คือนี่ตัวตัว เอส เอส ดี ของลูกค้านะครับ พอเรานำมาปุ๊บ เราเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ มันจะโชว์เป็นไดรฟ์ขึ้นมา แต่ว่ามันจะไม่สามารถกดเข้าไปในไดรฟ์ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาการเป็นยังไงปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้ไดรฟ์ ไดรฟ์ขึ้นมาแล้ว อ่ะ มาดูกันครับ นี่ไดรฟ์จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเป็นไดรฟ์ F พอเราคลิกเข้าไปมันจะเข้าไม่ได้ จะขึ้นว่า not accessible นะครับ อาการนี้นะครับ เบื้องต้นแนะนำให้หยุดใช้งานทันที แล้วก็นำตัว เอส เอส ดี ส่งมาที่สำนักงานได้เลย เพราะว่าอาการนี้เกิดจากวงจรมันมีปัญหา เราสามารถที่จะซ่อมวงจรแล้วก็ทำการกู้ข้อมูลออกมาได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากใครมีคำถามเพิ่มเติม แอดไลน์ใต้คลิปทักเข้ามาสอบถามได้ฟรีครับ